ออกจากวังมะนาวตอนนี้ ติดคู่ครับแองกี้เบิร์ดเฮียเชียน ไอ้ขับโดยยิ่งยศ ขับมันจังตังอยู่ครบ เดินเดินเดิน ขับมันจังตังอยู่ครบแองกี้เบิร์ดขับมันจังตังอยู่ครบแองกี้เบิร์ดขับมันจังตังอยู่ครบโอ้โหวินคู่เลยครับวินคู่วินสองคันเลยครับ แข่งกันใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน โอ้โหรอไม่จับรอไม่จับ อือหือ อือหือโอ้โหดอกจอกทำงานเต็มที่โอ้โห โอ้โหดอกจอกทำงานเต็มที่ครับดอกจอกดอกจอกอือหือแองกี้เบิร์ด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  เอาเฮเชียนเฮเชียนเฮเชียนวินสู้สู้สู้เฮเชียนสู้สู้สู้โอ้โหกองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์โอ้โห โอ้โหตากล้อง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 โอ้โหแองกี้เบิร์ดแองกี้เบิร์ดสู้สู้สู้เฮียเชียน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 สู้สู้แองกี้เบิร์ดแองกี้เบิร์ดแองกี้เบิร์ดวิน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 กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ตากล้องตากล้องตากล้อง มาแล้วครับป๋านัดเราป๋านัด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  โอ้ยโอ้ย โอ้สู้หน่อยสู้หน่อย เอาแองกี้เบิร์ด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  แองกี้เบิร์ดสู้สู้แองกี้เบิร์ดสู้ตายโอ้ยอ่านมามามาเร็วเร็วเร็ว มามา โอ้โห ขอนลอยนัดบ้านฉางแปรพักมาอยู่ปักธงชัยโอ้โห เอาเอาเอาโอ้แองกี้เบิร์ดแองกี้เบิร์ดวินวิน เฮียเชียนขึ้นไปแล้วเฮียเชียนขึ้นไปแล้ว วันยังไงก็ต้องชนะชัวร์ มาเลยจอเลย เอาเร็วจะได้เข้ากล้องเร็วเร็ว ไม่ไหลวินเกี่ยวแล้ว ฮะ <laughs> อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ป๋านัดระยอง ปีนี้จะไม่ขอไปไหนครับ เพราะว่าเมืองกาญ ไม่ work ไม่ work สู้วังไม่ได้โอ้ยชนต้นไม้ <laughs> ดิบนาไม่เข้า ขาดแล้วดิ ขาดหรือยัง ของเราทีมงานเราเผาเพลเตรียมพร้อมแองกี้เบิร์ดขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว ต่อไปดูปานัทครับปานัท ปาน โอ้จับอยู่ครับยังไม่ขาดยังไม่ขาดยังไม่ขาดโอ้โห เคซัดนี่มันแรงจริงๆ70ม้า80ม้า90ม้า100ม้า ยอม ยอมไม่ยอม <laughs> ยอมโอ้ เงินหมดแล้ว ยอมครับ โอ้โหมาอีกคันแล้วครับสจอุ้ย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 กะว่าจะขึ้นแซงหน้าป๋านัทนะครับ ต้อง ดูที่ เนครับเนใครจะดีกว่ากันครับ เอาอันนี้มันเนป๋าอุ้ยทำไมมาอยู่ทางนี้ โอ้โห แรงจริงแรงจริงครับ มาแล้วครับ90ม้า เอาดึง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 โอ้โหใส่เกียร์โลด้วยใส่เกียร์โลด้วย โหตากล้องอย่างมัน ตามมาด้วย ใครเอ่ย ป๋าเม่งครับ ฉายา ด้วง เดือด้วง ด้วงระยอง ขึ้นปันปันปัน เอาเวน ดูท่าทางระยองจะแซงนะครับสจวินไม่ทำงานแล้วครับสจ ล้อช่วยด้วยครับล้อช่วยด้วย ล้อช่วยด้วย ซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไป เข้ากล้องหนะครับเข้ากล้องหนะครับโอ้โห มันจริงๆมันจริงๆ เดอะนิวมาเชียร์พี่นัทเต็มที่ครับ ก็ถือว่าปานัทเป็นอาจารย์ครับ ไม่รู้อาจารย์กับลูกศิษย์ใครจะเพียง